ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชน รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางททบ 5 กดเลข 5 รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียน ร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทรได้ที่ 081-715-9551 ถึง 3 ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์และดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะ ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะวันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2567 ค่ะก็ครบ 10 วันนะของรายการเราที่ออกอากาศที่ททบ 5 แห่งนี้นะแต่เรื่องของความช่วยเหลือนะเราก็มีหลายเรื่องที่แจ้งเข้ามาในรายการวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจเยอะทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวนะฮะของภัยเด็กที่เกิดขึ้นในยุคดิจิตอลนะฮะมีคุณแม่นะที่อยากจะขอให้พวกเราคนในสังคมช่วยกันดูนะเนื่องจากว่าลูกสาวนะหายออกไปจากบ้านวันนี้เดินทางจากจังหวัดชลบุรีมาแจ้งในรายการของเราด้วยเท่านั้นไม่พอนะก็ยังเป็นประเด็นที่อยากจะได้ความกระจ่างชัดนะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดพิธีศพพิธีเผาศพนะฮะว่าตกลงใครเป็นคนกำหนดนะค่าใช้จ่ายในการจัดงานเผาศพต่างๆมีกฎหมายไหมเรื่องนี้นะเดี๋ยววันนี้ค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะให้เกียรติมาสนทนากันค่ะแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของทุกข์ของพี่น้องนะฮะที่เกิดขึ้นจากเพื่อนบ้านใกล้เคียงนี่แหละค่ะมีการก่อสร้างนะฮะล้ำพื้นที่กันในเรื่องนี้จะมีแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างไรได้ติดตามในรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์วันนี้แน่นอนนะคะและก็สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ค่ะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะคะท่านสามารถติดต่อเข้ามาในรายการเราตอนนี้ได้เลยค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะ081นะคะ0817159551 ถึง 3นะคะหรือว่า LineID ก็คือ @stv5 นะคะจะติดต่อกันได้นะไม่ใช่แค่เพียง2ช่องทางนี้นะเรายังมีช่องทางของ Facebook ททบ 5 ใครที่ชมผ่านทางออนไลน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะคะแล้วก็สำหรับเรื่องแรกวันนี้นะคะเราประชาสัมพันธ์ข่าวดีกันก่อนเลยน้องๆหนูๆก็รู้อยู่แล้วนะคะวันที่ 13 มกราคมวันเสาร์นี้นะคะวันเด็กแห่งชาติมีการจัดกิจกรรมของหลายหน่วยงานนะเพื่อเฉลิมฉลองให้กับเด็กๆนะคะแล้วก็แน่นอนที่ททบ 5 ของเราก็มีการจัดกิจกรรมตั้งแต่ 8:30 นถึงบ่าย 4 โมงเย็นโดยประมาณนะพี่น้องประชาชนนะคุณพ่อคุณแม่ก็พาบุตรหลานมาร่วมสนุกที่นี่ได้นะมีทั้งในเรื่องของการฝึกเป็นผู้ประกาศข่าวนะมีการเดินแบบแฟชั่น มีของรางวัลแข่งร้องเพลงคาราโอเกะหลากหลายมากมายทีเดียวนะฮะแล้วก็สามารถเดินทางมาได้ง่ายมากโดยใช้รถไฟฟ้านะรถไฟฟ้านั่งฟรีด้วยนะฮะสำหรับวันเด็กนะวันเสาร์ที่ 13 มกราคมนี้นะฮะก็นั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีสนามเป้านะฮะแล้วถ้ามีความทุกข์ก็มาแบ่งปันกันได้นะเราช่วยกันได้นะเท่านั้นไม่พอนะก็ยังมีกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆเช่นกระทรวงศึกษาธิการอันนี้ก็น่าไปมากๆเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าในส่วนกระทรวงศึกษาธิการจะมีการจัดงานวันเด็กมีท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะคุณเศรษฐาทวีสินให้เกียรติไปเป็นประธานในพิธีเปิดตอน 8:30 น.นะฮะที่กระทรวงศึกษาธิการถนนราชดำเนินนะฮะแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทางททบ 5 ของเราด้วยนะไปติดตามชมกันได้หรือไปร่วมสนุกในงานมีของขวัญของรางวัลกว่าแสนชิ้นทีเดียวแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะแล้วมีหน่วยงานนะในหลายๆกระทรวงหลายๆกรมนะมาออกบูธนับเป็นร้อยบูธได้สนุกสนานกันทั่วหน้านะฮะการแสดงบนเวทีก็คับคั่งนะมีศิลปินดาราจากหนังเรื่องจากหนังเรื่องพรหมลิขิตนะฮะมาร่วมในกิจกรรมด้วยนะฮะก็เชิญชวนน้องๆหนูๆนะคะแล้วก็ในกระทรวงอื่นๆก็มีการจัดงานนะคะอย่างเช่นในส่วนของทางกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะฮะก็จัดอยู่ที่สนามศุภชลาศัยนะฮะในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะก็จัดอยู่ที่ตรงโบเบสนะฮะที่กระทรวงเลยในส่วนของทหารนะฮะก็มีเรียกได้ว่าทุกหน่วยนะทุกหน่วยของทหารก็จัดกิจกรรมให้กับพี่น้องประชาชนนะแล้วก็ในส่วนของท้องถิ่นค่ะทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือว่าเทศบาลก็ตามนะก็จะมีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองกันคุณพ่อคุณแม่พาบุตรหลานไปสนุกสนานกันได้และอย่าลืมนะระมัดระวังในเรื่องของเด็กพลัดหลงด้วยนะอย่าเผลอ ดูมือถือนะเผลอแป๊บเดียวลูกเดินหายไปก็มีนะคะและยิ่งไปกว่านั้นนะการเขียนชื่อนามสกุลไว้ในกระเป๋าของเด็กนะบางคนบอกมีเหมือนริบบิ้นนะผูกระหว่างกางเกงเด็กกับคุณแม่ด้วยอย่างนี้ก็ดีแต่ต้องผูกแน่นๆนะระวังเดี๋ยวหลุดได้ด้วยนะแล้วก็ก่อนออกจากบ้านนะถ่ายรูป ใช้มือถือก็ได้นะถ่ายรูปถ่ายนะของลูกชุดล่าสุดชุดที่ตอนออกจากบ้านไว้ด้วยนะเผื่อพลัดหลงอะไรจะได้ประชาสัมพันธ์กันได้ค่ะนี่ก็คือในส่วนของกิจกรรมวันเด็กที่จะมาถึงนะฮะในวันพรุ่งนี้นี่แหละค่ะเชิญชวนทุกท่านร่วมสนุกในทุกๆจุดที่เขามีการจัดกิจกรรมกันทั่วประเทศนะคะช่วงหน้าค่ะท่านผู้ชมคะเราจะมาติดตามค่ะประเด็นที่เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะฮะตั้งแต่เมื่อช่วงประมาณสักวันที่ 5 มกราคมได้นะฮะเรื่องของการทำพิธีฌาปนกิจนะฮะซึ่งหลายๆคนบอกว่าโอ้โหฌาปนกิจสมัยนี้นี่ไม่มีเงินนี่ลำบากมากจริงหรือเปล่านะแล้วเขาบอกว่าก็เคยได้ยินนะศพไม่มีญาติเผาฟรีและตกลงเป็นอย่างไรกันแน่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายทำพิธีเผาศพนะเรื่องนี้ค่ะท่านผู้ชมคะเราจะมาติดตามกันในช่วงหน้ากับท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะ หรือต้องการความช่วยเหลือแจ้งมาได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์และช่องทางออนไลน์สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ